ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ โมเดลเปลี่ยนกระทันหัน 7 มีนาคมเกิดอะไรขึ้นพยากรณ์อากาศ แอดมินขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้ง กับช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ ในช่วงเที่ยงของวันอังคารที่ 1 มีนาคม วันแห่งการเริ่มต้นเดือนใหม่นะครับ โดยในวันนี้นะครับแอดมินจะพามาดูในด้านของการพยากรณ์อากาศในอีก 10 วันล่วงหน้า รวมถึงการพยากรณ์อากาศในวันนี้จะเป็นเช่นไร เดี๋ยวเราจะไปรับชมรับฟังกันนะครับ โดยฝนนะครับ ถ้าพูดถึงในเรื่องของฝน บริเวณประเทศไทยทางตอนบนตั้งแต่ในวันนี้เป็นต้นไป 1 2 3 4 5 และวันที่ 6 มีนาคม อาจจะมีฝนเข้ามานะครับบริเวณภาคตะวันออกจะเน้นบริเวณภาคตะวันออกทางตอนล่าง ภาคกลางทางตอนล่างกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะเน้นฝั่งล่างๆนะครับ อาจจะมีฝนเข้ามาเล็กน้อยได้ในช่วงนี้ แค่ในบางพื้นที่นะครับไม่ทุกพื้นที่ หลังจากนั้นนะครับในช่วงวันที่ 7 มีนาคม ตั้งแต่ในช่วงรุ่งสางเลยนะครับ ประมาณ 3 นาฬิกาเป็นต้นไป จะเริ่มมีกลุ่มฝน จากบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็น ระลอกใหม่ที่จะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนรวมถึงบริเวณทะเลจีนใต้ ซึ่งนะครับจะมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ ที่จะพัดนำความชื้นจากบริเวณทะเลจีนใต้ทะเลอ่าวไทยในบางส่วน เข้ามาปกคลุมประเทศไทยทางตอนบน จะเกิดแนวประทะอากาศเข้ามาก่อนนะครับ บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อน ทั้งตอนบนตอนกลางจนถึงตอนล่างนะครับ จากนั้นนะครับจะเริ่มมีการกระจายตัวในช่วงสายของวันที่ 7 มีนาคม โดยจะมีการกระจายตัวไปที่บริเวณภาคตะวันออก ภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑล รวมถึงภาคเหนือฝั่งตะวันออกทางตอนบน และบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ จากนั้นในช่วงบ่ายของวันที่ 7 มีนาคม กลุ่มฝนจะเริ่มมีการกระจายตัวดีขึ้นนะครับ บริเวณภาคเหนือโดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือทางตอนบน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออกรวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและภาคใต้นะครับ โดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือทางตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบน ในช่วงระยะแรกคือวันที่ 7 มีนาคม จะมีแนวประทะอากาศเข้ามานะครับ อาจจะทำให้มีพายุลูกเห็บเข้ามาด้วยเช่นกันนะครับ ก็ขอแจ้งเตือนให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนระมัดระวังกันด้วยเช่นกันนะครับในบางพื้นที่ จากนั้นนะครับเที่ยงคืนของวันที่ 7 มีนาคมก็ยังมีกลุ่มฝนเข้ามา จะเน้นบริเวณภาคเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงบริเวณภาคใต้ทางตอนบนในบางพื้นที่นะครับ 8 มีนาคมกลุ่มฝนจะเน้นบริเวณภาคกลางทางตอนล่างกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคใต้ทางตอนบนและบริเวณภาคตะวันออกนะครับในช่วงเช้า ส่วนในช่วงเย็นนะครับ 8 มีนาคมกลุ่มฝนจะเน้นบริเวณภาคตะวันออก รวมถึงบริเวณภาคเหนือฝั่งตะวันตกภาคกลางฝั่งตะวันตกนะครับส่วนในด้านของวันที่ 9 มีนาคม กลุ่มฝนจะเน้นบริเวณภาคกลางฝั่งตะวันตกภาคเหนือฝั่งตะวันตกภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงบริเวณภาคตะวันออกนะครับในช่วงเย็น 10 มีนาคมกลุ่มฝนก็จะเข้ามาได้นะครับโดยจะเน้นบริเวณภาคเหนือฝั่งตะวันตกรวมถึงบริเวณภาคกลางฝั่งตะวันตกภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีฝนเล็กน้อยเข้ามานะครับ เนื่องจากนะครับในระยะนี้ทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยายังไม่ประกาศแจ้งเตือนออกมาในด้านของการเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการดังนั้นนะครับคำที่แอดมินใช้ในด้านของฝนระลอกต่อไปที่จะเข้ามาในช่วงวันที่ 7 8 9 และ 10 มีนาคมแอดมินจะใช้เป็นคำว่าพายุฝนฟ้าคะนองแทนนะครับจะยังไม่ใช้คำว่าพายุฤดูร้อนตราบใดที่ทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยายังไม่ประกาศแจ้งเตือนออกมาในด้านของการเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการของปีพุทธศักราช 2565 จากโมเดลเดิมคาดการณ์นะครับจะให้มีฝนเข้ามาทุกภาคในวันที่ 6 มีนาคม 2565 โมเดลได้เปลี่ยนแปลงแล้วนะครับในวันนี้จะเริ่มมีฝนเข้ามาตั้งแต่รุ่งสางของวันที่ 7 มีนาคม 2565 ในทุกภาคนะครับ 7 8 9 10 ฝนจะลดหลั่นกันไปตามลำดับนะครับจะเริ่มจากบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อนมาที่บริเวณภาคกลางภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงบริเวณภาคเหนือและบริเวณภาคใต้นะครับขอให้เตรียมตัวรับมือกันด้วยนะครับส่วนในระยะแรกตั้งแต่ในวันที่ 1 จนถึง 6 มีนาคมจะมีฝนเข้ามานะครับในบางพื้นที่จะเน้นเป็นกลุ่มฝนเล็กน้อยบริเวณภาคตะวันออกรวมถึงภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะเน้นฝั่งล่างๆนะครับโดยเฉพาะภาคตะวันออกที่ติดกับฝั่งทะเลนะครับในช่วงนี้ซึ่งนะครับทั้งนั้นทั้งนี้โมเดลยังอีกยาวไกลมีการเปลี่ยนแปลงได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ขอให้ติดตามการพยากรณ์อากาศในรายวันในทุกวันนะครับแอดมินจะนำมาแจ้งเตือนในช่วงเที่ยงและในช่วงเย็นของทุกวันฝากติดตามชมกันด้วยนะครับ ส่วนในด้านของฝนในวันนี้ทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือนพื้นที่ฝนบริเวณภาคใต้ยังคงมีหลงเหลือตกค้างนะครับแต่ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะลดลงรวมถึงพื้นที่ของการตกจะลดลงนะครับคลื่นลมก็จะมีกำลังอ่อนลงจากที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงได้มากกว่า3เมตรก็จะลดลงเป็นคลื่นสูงได้ประมาณ2เมตรและบริเวณที่ไม่มีฝนคลื่นจะลดลงเหลือสูง 1-2 เมตรนะครับบริเวณพื้นที่ฝนในวันนี้1มีนาคมนะครับจะเน้นบริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานียะลานราธิวาสระนองพังงาและสตูลโดยฝนภาคใต้ฝั่งตะวันออกเหลือ 20% ของพื้นที่ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกลดลงเหลือ 10% ของพื้นที่นะครับส่วนประเทศไทยทางตอนบนในวันนี้อาจจะมีฝนเข้ามาบริเวณภาคตะวันออกในบางพื้นที่นะครับแต่จะเน้นเป็นกลุ่มฝนเล็กน้อยส่วนมากจะเน้นบริเวณที่ติดกับชายทะเลซะเป็นส่วนมากนะครับส่วนบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนรวมถึงทะเลจีนใต้ เริ่มมีกำลังอ่อนลงนะครับทำให้มีอุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้นในทุกภาคนะครับในหลายพื้นที่เลยนะครับเช้าของวันนี้ได้สัมผัสกับอุณหภูมิที่เพิ่มขึ้นนะครับในด้านของมวลอากาศเย็นมีกำลังอ่อนลงจึงทำให้มีหมอกเข้ามาในตอนเช้าทั้งบริเวณภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือรวมถึงภาคตะวันออกและบริเวณภาคใต้ในบางพื้นที่นะครับซึ่งอุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้น 1-3 องศาเซลเซียสนะครับเราจะรู้สึกว่าในช่วงกลางวันอุณหภูมิจะเริ่มเพิ่มสูงขึ้นและจะร้อนขึ้นนะครับโดยภาคเหนืออุณหภูมิประมาณ 16-38 องศาเซลเซียสส่วนยอดดอยยังคงมีอากาศหนาวอุณหภูมิอยู่ที่ 8-14 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมิประมาณ 17-36 องศาเซลเซียสยอดภูยังคงมีอากาศหนาวอุณหภูมิ 10-16 องศาเซลเซียสภาคกลางอุณหภูมิ 21-37 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกอุณหภูมิ 23-36 องศาเซลเซียสส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอุณหภูมิ 24-36 องศาเซลเซียสหากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องและหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสารเพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ หากมีข้อมูลเพิ่มเติมจากกรมอุตุนิยมวิทยาเข้ามาแอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องนะครับและขอให้ยึดประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาเป็นหลักและข้อมูลข่าวสารในด้านของการพยากรณ์อากาศจากทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยาเป็นหลักนะครับแอดมินจะนำมาให้ชมในช่วงเที่ยงและในช่วงเย็นของทุกวันนะครับผมขอบคุณครับ